สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vios นะครับสำหรับคันนี้เราจะให้ดูนะฮะเทคโนโลยีใหม่นะครับของ อี ซี ยู นะฮะ แบรนด์นี้แบรนด์ดังเลยนะฮะเรียกว่าผลิตสินค้ามาเป็นสินค้าเทคโนโลยีนะครับหรือ High Technology นั่นเอง นะครับตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะฮะลักษณะเป็นแบบนี้ฮะ บางคนเรียกว่าเป็น แคปนะครับหรือตัวสำรองไฟนะครับหรือเป็นตัวเรียงกระแสไฟแล้วแต่นะครับมีออกมามากมายหลายยี่ห้อนะฮะอันนี้เราจะให้ดูในส่วนของแบรนด์ อี ซี ยู นะฮะ เรียกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรียกว่า iBoost นะครับ นี่ฮะลักษณะหน้าตา ของกล่องนะครับผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ในตัวผลิตภัณฑ์เองลักษณะหน้าตาแบบนี้ฮะต่อแค่บวกกับลบในแบตเตอรี่นะฮะ ตัวนี้ยังเชื่อมต่อนะครับในส่วนของโทรศัพท์นะฮะ
เป็นระบบบลูทูธ
นี่ฮะ เป็นระบบการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะฮะทำการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ iBoost นะฮะเข้ามาแล้วทำการ Connect ฮะเดี๋ยวให้ช่าง Connect ให้ดูฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะสีแดงๆตรงนี้ฮะเดี๋ยวทำการ กดฮะเพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับ
ก็ add driver เลยครับ
ครับเขียนว่า add driver นะฮะ
Connect
Connect นะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเราจะเห็นเลยนะครับเดี๋ยวทำการสตาร์ทเครื่องครับ เมื่อทำการสตาร์ทเครื่องเราจะเห็นเลยนะครับว่า ตอนนี้ นี่ฮะ มีการเรียงกระแสแบบนี้นะฮะ อันนี้คือไดสตาร์ทนะครับ เช็คแล้วนะโอเคนะครับส่วนอันนี้ไดชาร์จก็โอเคครับ อันนี้เป็นวงจรการทำงานนะครับระหว่าง ที่ชาร์จนะครับไดชาร์จ ไดชาร์จหมุนนะครับเรียงเข้าไปที่แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ผ่าน iBoost iBoost วนกลับมานะครับเข้าแบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่ก็เข้าไปที่ alternator หรือไดชาร์จอีกทีหนึ่งนะครับ แสงอาจจะเยอะหน่อยนะฮะประมาณนี้ฮะ หน้าตาสวยๆเลยฮะจาก อี ซี ยู Band นะครับตัวนี้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรียกว่า iBoost นะฮะเชื่อมต่อระบบบลูทูธสามารถเช็คผ่านมือถือได้เลยนะครับว่าในระบบของเรานะครับมีกระแสไฟเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ สิบสามจุดหกสี่เจ็ด นะฮะเราจะเห็นเลยนะฮะ นี่ฮะ ตรงคำว่าโอเคนี้นะฮะแสงมัน จ้าจริงๆฮะ เนี่ย สิบสามจุดหกสี่เจ็ด นะครับประมาณนี้ครับ กระแสไฟในระบบของเรานะฮะ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ชอบ สินค้าที่ เป็น High Technology นะฮะ ภายใต้แบรนด์ อี ซี ยู นะฮะเรามีผลิตภัณฑ์นี้จำหน่ายนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะฮะ สอบถามเข้ามาได้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ